ทีนี้บางคนถ้าแบบว่า อยากจะเริ่มปลูก อยากจะเริ่มปลูก แต่ว่ายังยังอาจจะยังไม่มีงบประมาณที่จะทำแบบ เป็นหลายๆร้อยต้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยากจะเริ่มในกระถางได้ไหมอ่ามีคนก็ถามปลูกในกระถางได้ไหม
อืม ครับ
อ่า
วานิลาปลูกในกระถางได้ ถ้าเผื่อพื้นที่เราไม่เยอะแนะนำให้ไปเกาะกับต้นไม้ใหญ่ไปเลยนะครับ
ค่ะ
การเกาะกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยเป็นการปลูกตามสภาพธรรมชาติของเขา คือเขาจะเป็นกล้วยไม้ที่อิงอาศัยกับต้นไม้ใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ
มีข้อดีคือเราไม่ต้องทำโรงเรือนให้เขา เพราะว่าต้นไม้ใหญ่จะมีร่มเงาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องวางเสา เพราะว่าใช้ลำต้นต้นไม้ใหญ่แทนได้เลย
อ่า ค่ะ
พื้นที่ใต้ต้นที่เป็นอ่าเป็นรากเป็นอะไรเงี้ย เราสามารถเอามะพร้าวไปกองเพื่อเป็นวัสดุปลูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีพื้นที่ไม่เยอะหรือยังไม่พร้อมที่จะลงแบบแปลงใหญ่ปลูกกับต้นไม้ใหญ่ไปก่อนได้ครับ
อืม โดยเฉพาะคนที่มีพื้นที่อยู่แล้วหรือว่าอาจจะมีสวนยางพาราอย่างนี้ได้ไหมสวนไม้ยืนต้นอาจจะเป็นไม้เศรษฐกิจอย่างอื่นที่แบบว่าพอจะมีแดดส่องลงมาให้เขาได้บ้าง
อืม อืม
โดยที่เราเออไม่ต้องทำโรงเรือนแบบนี้ก็ปลูกแซมไปกับสวนป่าไม้ที่เรามีอยู่ก็จะช่วยประหยัด งบประมาณค่าโรงเรือนไปได้เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ค่าสแลนอู้เลิศมากเพื่อนนะเพราะว่าเกษตรกรหลายๆคนบางคนที่แบบว่า คือเขามีพื้นที่ของเขาอยู่แล้วไงแต่เขาอาจจะอยากอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการที่จะทำเป็นโรงเรือนอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถเอาไปปลูกได้